ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพของการส่งงาน เนื่องจากว่าสถานที่ของโบสถ์รถเครนไม่สามารถที่จะเข้าไปประดิษฐานได้ ทางร้านใช้อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้งานในการที่จะนำงานไปติดตั้งประดิษฐาน ในกรณีที่เครนเข้าไม่ได้ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ กับการที่เราจะ เอาหิน หนัก เกือบเกือบตันหรือว่าหลายร้อยโลนะคะ ที่จะเคลื่อนตัวไปประดิษฐานโดยที่ไม่มีรถเครนก็จะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่ว่า เหตุการณ์ของการส่งงานก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ โยมเพนไม่ได้ไปส่งเองนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ ทางทีมงานส่งมาให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะ โยมเพนเข้าใจ ว่าทีมงานทำได้แน่นอนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปส่งงานด้วยตัวเอง นี่เป็นภาพประดิษฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ นำภาพมาให้ทุกท่านได้รับชม เผื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รูปใดสนใจสามารถติดต่อทางร้านได้ค่ะ ใบเสมาลูกนิมิต เสาวิสุงคามสีมาและพระแกะสลักสาธุค่ะ